ลิเดียเตรียมพาคนในครอบครัวตรวจโควิด สิบเก้า วันนี้ ยันตนและลูกยังไม่มีอาการป่วย ลิเดียสรันรัตน์โพสต์ล่าสุดเหตุการณ์แมทธิวดีนสามีตั้งแต่ยังไม่มีอาการป่วย กระทั่งไปตรวจพบเชื้อ พร้อมตั้งคำถามถึงปัญหาหลายประการ ที่อาจทำให้คนไทยเข้าถึงการตรวจได้ยาก และไม่แม่นยำ พร้อมยืนยันว่าตนเองและลูกๆทั้งสองคน รวมทั้งคนในครอบครัว จะเข้ารับการตรวจในวันนี้ ล่าสุดแมทธิวแยกไปกักตัวที่โรงพยาบาลแล้ว ส่วนตนกับลูกยังไม่มีอาการป่วย ข้อความทั้งหมดระบุว่า พี่แมทธิวขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจและเป็นห่วงทั้งครอบครัว พี่แมทขอโทษที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อน ขอชี้แจงรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง พี่แมทธิวแทบจะไม่มีอาการเลย ไม่มีน้ำมูก ไม่มีไอ ไม่เจ็บคอ แต่เบื้องต้นเมื่อสองวันที่แล้ว ปวดเมื่อยเล็กน้อย เข้าใจว่าจากการออกกำลังกาย เพราะวันอาทิตย์ซ้อมหนักกลางแดด ตามมาด้วยการคัดจมูกนิดหน่อย เหมือนเป็นภูมิแพ้ธรรมดาที่เขาเป็น แต่วันต่อมาพี่แมทก็เป็นไข้อ่อนๆ สามสิบหกจุดเก้า ถึง สามสิบเจ็ด กว่า เลยไปเช็คที่โรงพยาบาลเพื่อจะเป็นอะไร เมื่อถึงหน้าโรงพยาบาลก็จะมีก็จะมีการยิงปืนเลเซอร์เพื่อวัดอุณหภูมิของพี่แมท บอกว่าไม่มีไข้ แต่ด้วยการที่เขาไม่ค่อยเชื่อในความแม่นของเลเซอร์ เขาเลยขอตรวจอย่างละเอียด และผลตรวจคือ สามสิบแปดจุดสาม มีไข้ เพราะฉะนั้นการตรวจโดยปืนเลเซอร์แบบนี้ตามที่ต่างๆ อาจจะไม่ได้ความแม่นยำเท่าไหร่นัก พี่แมทไปตรวจเมื่อวาน วันนี้คือวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง ขั้นตอนต่อไป หลังจากรู้ว่ามีเชื้อไข้ คือ สวอปจมูกเพื่อตรวจว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ไหม ผลรู้ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งพี่แมทไม่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่ คุณหมอให้ตรวจต่อไวรัสอีก ยี่สิบเอ็ด สายพันธุ์ ผลรู้ภายใน แปด ชั่วโมง แต่คุณหมอแนะนำต่อให้ตรวจเช็คโควิด สิบเก้า เพิ่ม ซึ่งผลจะรู้วันรุ่งขึ้น คุณหมอส่งตัวพี่แมทกลับบ้านพร้อมคำแนะนำปฏิบัติเบื้องต้น เราจ่ายค่าตรวจไปทั้งหมด หมื่นกว่าบาท แล้วคนที่ไม่สามารถจ่ายเท่านี้จะมีการตรวจไหม สาม กลับมาถึงบ้าน พี่แมทแยกตัวออกจากทุกคนในบ้าน เพื่อป้องกันไว้ก่อน ระหว่างที่รอผล พี่แมทสั่งปิดค่ายมวยทันที เผื่อว่าผลออกมาเป็นบวก คืนนั้นก็ทราบผลว่า ยี่สิบเอ็ด สายพันธุ์ไม่ได้เป็น ต้องรอผลโควิด สิบเก้า วันรุ่งขึ้น ซึ่งช่วงตอนกลางวันที่ผ่านมาก็ได้รับยืนยันว่าเป็น วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่ มันคือการรับผิดชอบต่อทุกคน และต่อสังคมที่จะต้องแจ้งให้ทราบนะ เพราะคนที่เราเจอและคนอื่นๆ จะได้เฝ้าระวังและป้องกันปฏิบัติในทางที่ดีที่สุด ปัญหาตอนนี้คือเราควรจะระวังกันกี่ต่อ คนที่เจอพี่แมทต้องกักตัว แล้วคนที่เจอเดียต้องกักตัว แล้วคนที่เจอคนที่เจอเดียต้องกักตัวไหม ใครบ้างที่ควรไปตรวจ ต้องรอมีอาการก่อนไหม อันนี้ไม่โทษใคร หรือคิดว่าใครจะมีคำตอบนะ แต่แค่ระบายถึงปัญหาของโรคใหม่ที่มีข้อมูลน้อย ห้า ตอนนี้พี่แมทได้มีรถมารับไปที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว ทางครอบครัวไม่สามารถเยี่ยม หรือเจอได้เท่าที่เจ้าหน้าที่บอก ต้องอยู่เฝ้าดูแลรักษาจนกว่าตรวจแล้วไม่พบเชื้อ หก ทางครอบครัวทุกคนจะไปตรวจในวันพรุ่งนี้ ตอนนี้คนในครอบครัวยังไม่มีอาการ ไม่มีไข้ ลูกๆยังปกติ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะแจ้งให้ทราบค่ะ ดูแลตัวเองนะคะ มันใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิด และจำนวนของคนที่เป็นคงมากกว่าที่เรารู้